สวัสดีมากๆค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine และนี่คือ Waresine bakery เหมือนมันจะกลับมาแล้วแหละ แต่ก็คือยังไม่มาหมด คลิปนี้นะคะทรายจะพาทุกคนไปทำเมนู เค้กมะม่วงครีมสด คลิปนี้นะคะก็เนื้อเค้กสปันรสวานิลา มีเทคนิคการทำอย่างไรบ้าง เตรียมพิมพ์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยจ้ะ แล้วใครเปิดมาเจอคลิปนี้พอดีฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพุธนะคะ อยากจะอัดคลิปให้มากขึ้นก็ขออนุญาตพักรักษาตัวสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เพื่อ energy ที่มันดีกว่าเดิมแล้วกันเนาะก็ฝากติดตามทรายต่อๆไปด้วยละกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเว่นเวอร์กันเกินไปก็ไปทำขนมเค้กมะม่วงครีมสดกันดีกว่าค่ะท้ายคลิปเดี๋ยวทรายมาชิมให้ดู ก็ได้เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ แล้วก็มาคุยเทคนิคกัน โอเค ไปเข้าครัวกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือส่วนผสมของการทำสปันเค้กรสวานิลานั่นเองจ้า ไซจะระหว่างนี้นะคะไซจะนำเนยสดไปละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้พออุ่นๆ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย ไข่ไก่ หรือว่าของเหลวทั้งหมดนะคะ ลงไปทั้งหมดเลยแต่งกลิ่นวานิลาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วน SP เนี่ยป้ายที่หัวตีตะกร้อได้เลยค่ะ ตีส่วนผสมจนขึ้นฟูเบานะคะ สังเกตได้ง่ายๆว่าส่วนผสมจะขึ้นฟูเบาหรือยังก็คือเขาเป็นสีเหลืองอ่อนประมาณนี้นะจ๊ะ และเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่แป้งและของแห้งทั้งหมดลงไปนะคะ ใช้ความเร็วต่ำในการตีส่วนผสม แล้วหลังจากนี้นะคะ พอส่วนผสมเนี่ยทิ้งริ้วตะกร้อให้เราเห็นอย่างสวยงามประมาณนี้นะ ทรายจะเริ่มใส่เนยละลายลงไปค่ะ ก็เป็นหลักการเดียวกันเดิมๆเลยสำหรับการทำเค้กสปันทั้งหมดนะคะ การค่อยๆใส่ส่วนผสมของเนยละลายลงไปเนี่ย จะช่วยให้ส่วนผสมของเราตีเข้ากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทรายจะเพิ่มความเร็วสักเล็กน้อย แล้วก็ลดความเร็วต่ำสุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกันค่ะสำหรับเทคนิคการทำสปันเค้กนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แต่ว่าการเตรียมพิมพ์ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญอย่างหนึ่งในการทำเค้กสปันนะคะ หลักการเตรียมพิมพ์เหมือนกับเค้กชิฟฟ่อนเลยก็คือเราไม่ต้องทาไขมันบริเวณขอบพิมพ์เลยนะคะ แต่ว่าทาเนยขาวแล้วก็ปูด้วยกระดาษไขรองอบเท่านั้นก็พอค่ะ แต่ว่าสำหรับสปันเนี่ยเราจะต้องใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยเพื่อไล่ฟองอากาศ เวลาตัดเนื้อเค้กออกมาก็จะได้ดูเนียนๆนะคะ ใส่อบที่ 160 องศาค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45-50 นาทีประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวทรายจะนำเค้กออกจากพิมพ์พักเค้กไว้ให้เย็น แล้วก็เดี๋ยวทรายจะสไลด์เค้กออกมาทั้ง 3 ชั้นรอไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ ถึงเวลาสำคัญที่เราจะทำการแต่งหน้าเค้กมะม่วงครีมสดแล้วนะคะ ชั้นแรกเริ่มต้นด้วยครีมค่ะ วิปปิ้งครีมหรือว่าครีมสดของเรานะคะ ทรายจะทำการ ใช้ คือบีบขอบเขาไว้ประมาณนี้นะคะ ป้องกันชิ้นมะม่วงที่เราหั่นเนี่ยมันหลุดลอดออกไป หลุดออกจากเนื้อเค้กนะคะ วางด้วยมะม่วงค่ะ แล้วก็ปิดด้วยครีม ปิดด้วยชั้นเค้ก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ สำหรับเทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยในการทำมะม่วงเนี่ย ทุกคนจะรู้ได้ว่ามะม่วงของเราเนี่ยเวลาเราปอกแล้วโดนอากาศนานๆ หรือว่ามีดเนี่ยสัมผัสกับมะม่วงแล้วเนี่ย มะม่วงจะดำนะคะ เคล็ดลับที่ทรายแนะนำให้กับทุกคนในคลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนหั่นมะม่วงตามปกติค่ะ แต่ว่า ให้ใส่น้ำมะนาวลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อป้องกันมะม่วงดำนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้สีของมะม่วงเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ซึ่งเทคนิคเนี้ยทรายเคยใช้ตั้งแต่ตอนที่ทรายทำทาร์ตมะม่วง แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ได้เช็คดูแล้วนะคะ ก็ เค้กที่แต่งหน้าด้วยชิ้นมะม่วงที่ใช้เทคนิคเนี้ย ยังมะม่วงยังไม่ดำเลยนะ ก็แต่ว่าสภาพการที่อาจจะเปลี่ยนไปในครีมอาจจะเริ่มขึ้นราหรือใดๆก็คือไม่ไหว ดังนั้นก็เก็บได้แค่ประมาณ 3-4 วันก็คืออร่อยที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทำขายเนี่ยก็ เวลาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเกิดมีลูกค้ามาซื้อเนี่ยอาจจะ ต้องแต่งหน้ามะม่วงต่างหากไหม หรือว่า คือด้านในเนี่ยที่อยู่ในตัวครีมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอยู่ด้านนอกเมื่อมะม่วงสัมผัสกับอากาศมากกว่าก็อาจจะทำให้สีเปลี่ยนไปเร็วนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ทรายใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ข้ามไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ แล้วก็เจอเทคนิคดีๆกันท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ข้ามไปเลยจ้า
โอเคกลับมาแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ที่มองบนนี่ก็คือ เสียงเครื่องดูดฝุ่นมันเข้าบ้าน <laughs> เข้าห้อง เคยเป็นไหมเวลาแบบเรากำลังทำงานอะไรบางอย่างเนี่ย อย่างเช่นถ่ายคลิปเนี่ย เราต้องการความเงียบถูกปะ แต่ปรากฏว่ารอบข้างก็คือที่บ้านเนี่ย ขยันทำงานบ้านเก่งมาก ไม่เข้าใจอาจจะเป็นจังหวะที่เราผิดเองอะไรอย่างเงี้ย เราถ่ายคลิปผิดเองซึ่งเวลานี้มันไม่ควรถ่ายเปล่า โอเค เค้กมะม่วงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทำ เห็นวิธีการทำแล้วใช่ไหมตอนนี้มันไม่ใช่เวลาแล้ว ชิมเลย เพราะว่า เริ่มหิวเหมือนกัน ยืนถ่ายไปแบบ หลายคลิป ก็คือหิว หิวอยู่ นี่มาแล้วจ้ะ กลืนน้ำลายดังเอื้อก หอม อ่ะ มะม่วง แอนเดอร์ เนื้อเค้ก ถามว่าทำไมเค้กดิฉันแบบมันเอียงแบบนี้นะคะ ต้องพูดตามตรงว่า อบสูงเกินเบอร์ที่เขาควรจะแบบใส่กล่องอะคือถ้าเป็นกล่องเค้กกล่องกระดาษอะก็คือขอทรงแบบสูงปี๊ดเลยอะเอาเป็นว่าพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์นะ เอาเป็นว่าแผ่นพลาสติกที่รองเค้กอะที่แผ่นพลาสติกที่ห่อหุ้มเค้กอะ ก็คือเกิน คือใส่มะม่วงก็คือมะม่วงออกไปนอกอวกาศเลยอะ มันสูงเกินเนื้อเค้ก ซึ่งทรายอะไม่ได้สไลด์เค้กชิ้นบนออกเห็นปะทุกคน คือมันจะมีความแบบพออบเค้กจริงๆต้องเสมออย่างนี้ใช่ไหมพอเราสไลด์ทีละ1 2 3ชั้นที่3เป็นชั้นบนสุดอะถ้าเราสไลด์ออกอะเศษเค้กมันก็จะพอดีกับพิมพ์กับทุกอย่างนั่นแหละเราขี้เกียจสไลด์ก็ทำกินเองไงก็เลยใส่ไปเต็มเหนียวเลย โอเคป่ะชิมนะ เนื้อเค้กสปันบางคนแบบไม่ชอบอะถ้าเป็นเค้กผลไม้สดก็คือชอบกินกับชิฟฟ่อนแต่ทรายบอกว่าสปันสูตรเนี้ยมันไม่ได้ฝืดคออย่างที่คิดนะ มะม่วงเด นี่กินจริงจังมาก หิวปะเนี่ย ข้ามไปเลยดีกว่าไม่ต้องกินแล้ว ไม่ต้องถ่ายละคลิปอะ โอเคทุกคนนะบอกว่า หิว อร่อย อวยตัวเองแล้วหนึ่งทรายชิมให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กมะม่วงครีมสดฝากเทคนิคไว้นิดนึงสำหรับมะม่วงเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงตกตึกมะม่วงอกร่องมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วง อะไรอีกมะม่วงสุกที่นำมากินกับข้าวเหนียวมะม่วงอะ ทุกคนไปเลือกความชอบได้เลยนะคะ ซึ่งในมะม่วงแต่ละสายพันธุ์เนี่ยให้อรรถรสการกินแตกต่างกันมากเมาอีกสักนิดนึงก่อนจะจบคลิปโอเคปะมะม่วงอกร่องเนี่ยให้ความ กินแล้วให้ความหวานที่เย็น กินแล้วรู้สึกหวานเย็นๆโอเคไหมหวานเย็นๆ แต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบเส้นใยของมะม่วงอกร่องที่กินแล้วแบบติดซอกฟันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็ อาจจะไม่เหมาะกับเค้กมะม่วงอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ทรายบอกว่าทรายลองทุกสายพันธุ์แล้วจริงๆสายพันธุ์ถัดมานะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สายพันธุ์นี้ หวาน จืด หวานจืดเปรี้ยวอมเปรี้ยวเล็กๆเนื้อสัมผัสก็ นุ่มโอเคถ้าสำหรับเนื้อสัมผัสกับเค้ก กับมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ย โอเคทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหวานจืด ก็ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่เหมาะกับเค้กนะคะ สุดท้ายก่อนรองสุดท้ายมะม่วงพันธุ์มหาชนกทรายเคยลองเหมือนกันนะคะ สไตล์คล้ายๆอกร่องมีเส้นใยบางๆแต่เขาจะหวาน หวานเย็นไม่มีอมเปรี้ยวนะคะ ไม่มีอมเปรี้ยวเหมือนมะม่วงอกร่อง แต่ว่าเนื้อสัมผัสก็คือ เอ้ย เมื่อกี้พูดเลยนะ ไม่อมเปรี้ยวเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยจะให้ความนุ่ม แล้วก็อาจจะมีเส้นใยบางๆ รู้สึกตึงฟันนิดนึงอะสำหรับมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะจ๊ะ และสายพันธุ์สุดท้ายที่ทรายทำในคลิปนี้นะคะทรายใช้มะม่วงตกตึก ทรายใช้มะม่วงที่มาจากที่สูงแล้วร่วงลงมา นั่นก็คือ มะม่วงตกตึก ทรายใช้มะม่วงตกตึกนะคะ จริงๆแม่เขาไปซื้อมาแล้วมันลูกใหญ่มาก ปรากฏว่าเรามาลองกิน คือเขาเปลือกเขาเหลืองแล้วแหละ แต่ข้างในก็คือไม่เหลือง เปรี้ยวปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำการหมัก <laughs> ไม่ใช่หมักดิ เราก็เลยทำการบ่มเขาไว้ประมาณ สัปดาห์กว่าๆ อาทิตย์กว่าๆ แล้วก็นำมาปลอก แล้วก็มาเกิดเป็นเค้กมะม่วงตัวนี้ ถามว่า the best ไหมก็คือรส กินได้ให้ความเปรี้ยว นุ่มตึงฟัน ไม่มีเส้นใยในเนื้อมะม่วง ลองไปทำดูแล้วกันนะคะสำหรับ4สายพันธุ์ทรายทดลองมาหมดแล้วนะจ๊ะ รสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงใครใช้มะม่วงแบบไหนบ้างเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยโอเคไหม แล้วก็ฝากติดตามทรายด้วยกับช่องทางอื่นๆนะคะ Facebook Line Voom IG TikTok นะคะ โอเคนี่จ้ะขอบคุณทุกคนที่ดูจน <laughs> เสียงเหินอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยขอบคุณ Subscriber ทั้ง 1,400 กว่า ท่านที่อยู่ในช่อง YouTube แบดไซนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคน support ให้ทรายต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ อยากให้ทำเมนูอะไรอีก หรือเข้ามาพูดคุยว่าเคยใช้มะม่วงสายพันธุ์ใดบ้างในการทำขนมอบก็ เข้ามาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยโอเคนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่กับเว็บไซต์ bakery EP นะ EP นี้ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.